ในวันนี้ คณะ สำนักกฎหมายธรรมรังสีก็ได้มาตามนัดฟังคำพิพากษา ของศาลจังหวัดมุกดาหารในห้องพิจารณาคดี ตามที่ศาลท่านได้กรุณาโปรดนัดไว้เมื่อคราวที่แล้วหลังจากสืบพยาน ทั้งสองฝ่ายเสร็จสิ้น ในวันนี้คู่ความ ทั้งสองฝ่ายคือท่านอัยการโจทก์ ทนายโจทก์ร่วมที่หนึ่งที่สองแล้วก็โจทก์ร่วมทั้งสอง ทางฝ่ายจำเลย <coughs> ก็จะมี จำเลยทั้งสองคือนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ ทนายจำเลยที่หนึ่งท่านชลอ เชื้อแฉ่ง ทนายจำเลยที่หนึ่งทนายสงกา อันทริน ทนายจำเลยที่สองนางสมพรคือท่านชลอท่านทนายชลอเชื้อแฉ่ง และกับผมท่านในฐานะทนายจำเลยทั้งสอง มาศาล ในห้องพิจารณาคดีรวมทั้งผู้สนใจได้ เข้าฟังการพิจารณาในห้องพิจารณาคดี เมื่อถึงเวลา 10 โมงเช้าผู้พิพากษาท่านก็ได้ออกนั่งพิจารณาคดี และ ได้ <coughs> ชี้แจง กับคู่ความทั้งสองฝ่ายว่า เนื่องจากคดีของลุงพลป้าแตน เป็นคดีที่มีอัตราโทษ อย่างสูงเกิน 10 ปี ซึ่งตามระเบียบฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ว่าด้วยการรายงานคดีในศาลชั้นต้นและศาลชั้นอุทธรณ์ต่อประธานศาลฎีกา <coughs> ให้ส่งสำนวน และร่างคำพิพากษา ไปยังสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 เพื่อตรวจ สำนวนและร่างคำพิพากษาของศาลชั้นต้น แต่เนื่องจากศาลจังหวัดมุกดาหารได้ส่งสำนวนและร่างคำพิพากษาไปยังสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 แล้ว ในวันนี้ สำนวน และร่างคำพิพากษาดังกล่าว ยังไม่กลับมายังศาลจังหวัดมุกดาหาร จึงเป็นเหตุ ให้ท่านจำเป็นต้องเลื่อนการอ่านคำพิพากษาในวันนี้ออกไปอีกนัดหนึ่ง โดยนัดต่อไปเป็นการ นัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง ในวัน พุธที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 หรือปลายปีนี้เวลา 10 โมงเช้า อย่างไรก็ตาม ในฐานะทนายจำเลย ก็ ยังยืนยัน อยู่ว่า นายชัยพลวิภานางสมพรหลาโพ ไม่ได้กระทำความผิดตามคำฟ้อง การต่อสู้คดี ของ สำนักกฎหมายธรรมรังสี ก็เป็นการ เอาร่างน้อง เอาร่างศพของน้องแหละมาเป็นการหักล้าง มาต่อสู้คดีหักล้างข้อกล่าวหาของโจทก์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือ การในผลการชันสูตรพลิกศพร่างของน้อง ไม่พบการประทุษร้ายตามเนื้อตัวร่างกาย กระดูกซี่โครงไม่หักการฟกช้ำดำเขียวของการถูกประทุษร้าย ไม่ปรากฏตามหลักนิติเวชซึ่งได้ชันสูตรพลิกศพ แล้วก็ ไม่พบ สารพิษหรืออะไรในหลอดอาหาร แล้วก็ ในเรื่องของอวัยวะเพศไม่ฉีกขาดเยื่อพรหมจารี ยังอยู่ครบวงสมบูรณ์ ประการสำคัญ ไม่พบ DNA ของจำเลยทั้งสองโดยเฉพาะนายชัยพลวิภาในร่างของน้อง สำนักกฎหมายธรรมรังสี จึงใช้ การชันสูตรพลิกศพหรือพูดภาษาทั่วไปว่า ใช้ศพของน้องนั่นแหละมาหักล้างข้อกล่าวหา ของ ฝ่ายโจทก์ที่กล่าวหาว่าอุ้ม น้องไปทอดทิ้ง โดยมีเจตนา ย่อมเล็งเห็นผลว่าจะปล่อยน้องทิ้งไว้ให้ถึงแก่ความตาย แล้วก็อำพรางซ่อนเร้นศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพจะเกิดขึ้น 3 ข้อหาซึ่งมีข้อหาหนักก็คือ <coughs> ฆ่าคนตายโดยเจตนาซึ่งมีโทษอย่างสูงถึงประหารชีวิต จำเป็นจะต้องได้รับการตรวจร่างคำพิพากษา และตรวจสำนวนตามระเบียบ ฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมว่าด้วยการรายงานคดีในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ต่อประธานศาลฎีกา การเลื่อนค ดีออกไปนัดฟังคำพิพากษาในครั้งนี้ เป็นการ ปฏิบัติตาม กระบวนพิจารณาของศาลสถิตยุติธรรม ไม่มีผลกระทบใดๆต่อการต่อสู้คดีของฝ่ายเรา ครับ <coughs> นอกจากนี้ เรายัง แถลงการปิดคดี ไปแล้ว ว่า ถ้าหากนายชัยพลไม่มีคือฝ่ายกล่าวหาไม่มีพยานหลักฐานใดๆที่มาเห็นที่มารู้ว่านายชัยพลอุ้มน้องไปแล้วฆ่าน้อง นายชัยพล ก็ยืนยันมาตลอดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์รวมทั้งนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนหรือจำเลยทั้งสอง ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าตนเองไม่ได้กระทำผิดไม่ได้ไปเกี่ยวข้องในการสูญเสีย ในครั้งนี้เลย ก็เท่ากับนายชัยพลหลอกตัวเอง หลอกตัวเองการหลอกตัวเองก็จะทำให้ความมีพิรุธหรือมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งก่อนหน้านั้น นายชัยพลก็สมัครใจที่จะไปพบนักจิตวิทยาทางคลินิก หรือที่เรียกว่าเข้าเครื่องจับเท็จก่อนที่จะถูกฟ้องดำเนินคดีนี้ นายชัยพลวิภาก็สมัครใจเข้าสู่เครื่องจับเท็จ ผลปรากฏว่ากระบวนการ วิเคราะห์ตามหลักวิชาการอะไรออกมาแล้วไม่พบความผิดปกติหรือมีพิรุธของนายชัยพลวิภาแต่อย่างใด ตรงกันข้าม ผลเฉลี่ยออกมาตามค่าแล้ว ปรากฏว่ามีค่าจิตมีค่า <coughs> ปกติตามเรททั่วไปไม่เป็นคนมีจิตฟั่นเฟือนไม่มีจิตทุไม่มีคน มีจิตฟั่นเฟือนหรือวิปริต สามารถควบคุม ตนเองสามารถบังคับจิตสามารถบังคับความรู้สึกตนเองได้เช่นปกติปุถุชนทั่วไป เท่ากับว่านายชัยพลวิภา ก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามเช่นคนปกติทั่วไป คงเป็นไปไม่ได้ที่นายชัยพลวิภา จะต้องอุ้มน้องซึ่งเป็นเด็ก ไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟ แล้วปล่อยให้น้องทิ้งไว้ โดยอดข้าวอดน้ำอดข้าวอดน้ำถึงแก่ความตายไปต่อหน้าต่อตา โดยปกติทั่วไปคนก็ไม่ทำเช่นนี้ นายชัยพลวิภา ก็คงไม่มีจิตใจเลวทรามถึงขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ข้อหักล้าง ของเราอันหนึ่ง ว่านายชัยพลหลอกตัวเองไหมนายชัยพลหลอกคณะทนายความไหม เราก็พยายามทำให้เห็นว่า นายชัยพลไม่ได้หลอกตนเอง นอกจากนี้แล้ว เราก็พยายามค้นหาแล้วก็ พยายาม ให้เห็นว่าการสูญเสียน้องครั้งนี้ นายชัยพลได้ประโยชน์อะไรมีความแรงมีแรงจูงใจอย่างใดกับการสูญเสียครั้งนี้ ก็ไม่พบแรงจูงใจ ต่อการกระทำผิด โจทก์ทั้งสองโดยเฉพาะ นางสาวิตรี ก็เป็นน้องสาวของจำเลยที่สองคือ นางสมพรหลาโพ ทั้งคู่ทั้งครอบครัว มีความสนิทสนมรักใคร่กลมเกลียวกันดีก่อนเกิดเหตุ และในวันเกิดเหตุยังได้ไป จับ GPS เพื่อส่งต่อเจ้าหน้าที่รัฐในการคำนวณพื้นที่นะครับ แล้วก็ไม่พบมีความสาเหตุโกรธเคืองกันถึงขนาดเครียดแค้นอาฆาตกัน ไม่พบการขัดแย้งใน ครอบครัวในตระกูลแล้วก็ไม่พบว่านายชัยพลได้ประโยชน์อะไรจากการสูญเสียหรือจากการตายของน้องชมพู่ ประโยชน์โดยตรงก็คือการรับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือกรมธรรม์ประกันภัยใดๆทั้งสิ้น มูลเหตุจูงใจเกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์ นายชัยพลไม่มีอารมณ์ทางเพศหรือไม่มีเจตนาร้ายกับน้องอายุเพียงแค่3 ขวบ ประการสำคัญ ก็ไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศเยื่อพรหมจารียังอยู่ครบวงสมบูรณ์ดี ทั้งหมดทั้งมวลเราก็พยายาม ต่อสู้ เพื่อให้ศาลเห็นว่า จำเลย ทั้งสองไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องครับ